สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูพันทิพย์นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะระดับชั้นป.2 นะคะสำหรับนักเรียนคนใดนะคะที่ไม่ได้เข้าเรียนใน ชั่วโมงเรียนออนไลน์นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะสามารถดูคลิป นี้นะคะทบทวนก่อนทำใบงานก่อนทำกิจกรรมได้นะคะวันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องของวัสดุรอบตัวกันนะคะเด็กๆนะคะวัสดุรอบตัวเรามาดูกันซิว่าวัสดุคืออะไรวัสดุหมายถึงสิ่งที่นำมาใช้ทำสิ่งของต่างๆนะทั้งของเล่นของใช้นะคะวัสดุคือสิ่งที่นำมาใช้ทำเป็นสิ่งของต่างๆนะคะทั้งของเล่นแล้วก็ของใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมันจะมีคำอยู่2คำคำแรกคือวัสดุอย่างเช่นเด็กๆเห็นไหมคะขวดน้ำที่คุณครูถืออยู่นี้นะคะอันนี้คือขวดน้ำใช่ไหมลูกขวดน้ำนี้ทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากพลาสติกนะดังนั้นพลาสติกก็คือวัสดุนั่นเองนะคะวัสดุที่ชื่อว่าพลาสติกนั่นเองนะคะต่อไป ชนิดของวัสดุที่เด็กๆควรจะรู้นะคะมีอยู่ทั้งหมด6อย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือไม้อย่างที่2ก็คือยางอย่างที่3คือโลหะโลหะในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นเหล็กนะอลูมิเนียมนะทองแดง ตะกั่วอะไรก็แล้วแต่โลหะอยู่ในกลุ่มของโลหะทั้งหมดเลยนะคะ อันที่4นะคะกระดาษนะคะ5พลาสติก และก็6แก้วนะคะ6อย่างนะคะวัสดุ6อย่าง6ประเภทตรงนี้นะคะเด็กๆจำให้ได้นะคะเพราะเดี๋ยวเอาไปใช้ในการตอบคำถามนะ ต่อไป เรามาดู อีกคำคำหนึ่งค่ะนะคะคือคำว่าวัตถุ วัตถุก็คือสิ่งของที่ ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆนะคะเอามาประกอบกันนะคะจนกลายเป็นวัตถุนะคะเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นของเล่นของใช้อย่างเช่น เดี๋ยวครูให้ดูนี้นะคะ ภาพนี้คืออะไรคะดินสอ นะดินสอในดินสอก็จะมีวัสดุ มากกว่า1ชนิดที่เอามาทำให้กลายเป็นดินสอ1แท่งดินสอ1แท่งก็คือวัตถุ1วัตถุนะในวัตถุ1วัตถุนี้อาจจะประกอบไปด้วยวัสดุหลายชนิดอย่างเช่นถ้าเป็นในส่วนของตรงตัวดินสอตรงนี้นะคะก็คือทำมาจากอะไรคะวัสดุไม้ใช่ไหมคะตรงยางลบนะตรงยางลบที่เราไว้ลบดินสอนะคะ ก็คือทำมาจากอะไรคะยางนะคะแล้วก็ส่วนที่มันเป็นข้อที่เอาไว้ ครอบตัวยางลบอีกทีนึงทำมาจากโลหะนั่นเองจะเห็นว่าดินสอ1แท่งนะคะประกอบไปด้วย วัสดุมากกว่า1ชนิดนะคะเราเรียกว่า1วัตถุดินสอเนี่ย1แท่งเนี่ยค่ะคือ1วัตถุประกอบไปด้วย3วัสดุ3ชนิดด้วยกันนะคะ เด็กๆอาจจะสงสัยแล้วก็อาจจะจำสับสนนะคะระหว่างคำว่าวัตถุกับวัสดุนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆทวนตรงนี้ให้ดีนะคะ อ่ะมาดูสมบัติบางประการ สมบัติบางประการของ วัสดุบ้าง วัสดุ มีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์เกี่ยวกับวัตถุวัสดุมานะคะ เวลาเด็กๆเขียนให้ถูกต้องนะคะคำว่าวัตถุนะคะวอแหวนไม้หันอากาศตอเต่าถอถุงสระอุวัตถุนะคะ วัตถุภาษาอังกฤษคือ object นะคะ เด็กๆจำภาษาอังกฤษไม่ได้จำภาษาไทยให้แม่นนะคะ ต่อไปคำว่าวัสดุวอแหวนไม้หันอากาศสอเสือดอเด็กสระอุวัสดุนะคะ หรือ material นะคะ อันที่ 3คำว่าผสมผอผึ้งสอเสือมอม้าผสมนะคะ หรือ mix นั่นเอง mix mix นะคะ ต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือการดูดซับนะคะคำศัพท์ในวันนี้นะคะ การดูดซับ นะคะ หรือ absorption นะคะ การดูดซับนะคะ อ่ะคำศัพท์ตัวต่อไปนะคะตรงนี้ object object ก็คืออะไรคะโต๊ะ นะโต๊ะนักเรียนโต๊ะนั่งธรรมดานะคะทำมาจากอะไรทำมาจาก อันนี้ object ก็คือวัตถุใช่ไหมคะวัตถุทำมาจากอะไรทำมาจากวัสดุก็คือ material นะวัสดุก็คือ material นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ นะคะ ดูอันนี้ดีกว่า สมบัติบางประการของวัสดุนะคะ ที่ให้เด็กๆเด็กๆควรจะรู้มีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือความเหนียว ความเหนียวก็อย่างเช่นพวกยางหนังสติ๊กต่างๆนะคะ 2. การดูดซับน้ำการดูดซับน้ำนะคะ อันนี้คุณครูเรียงจากข้างบนเนาะ การดูดซับน้ำนะ อะไรบ้างที่ดูดซับน้ำได้นะ ความแข็ง ความแข็งนะที่มีความแข็งมีอะไรบ้าง วัสดุอะไรบ้างที่มีความแข็ง แล้วก็สุดท้ายคือความยืดหยุ่นนะคะ ถ้าเรียงตามลำดับก็คือความแข็ง ความเหนียว ความยืดหยุ่น การดูดซับน้ำนั่นเอง 4 อย่าง อันนี้คือคุณสมบัตินะคะ หรือสมบัติบางประการของวัสดุนะคะ อ่ะมาดู วัสดุแรกเลยคือผ้า ผ้ามีลักษณะยังไงคะ อ่อนนุ่ม ดูดซับน้ำ ไม่นำความร้อนแล้วก็ไม่นำไฟฟ้าด้วยนะคะ ต่อไปกระดาษ กระดาษจะมีน้ำหนักเบา ฉีกขาดได้ง่าย ดูดซับน้ำได้ อย่างเช่นพวกทิชชู่นะคะ ต่อไปพลาสติก พลาสติกมีความแข็งนะคะ มีน้ำหนักเบากันน้ำได้ อันนี้คือลักษณะของพลาสติก โลหะ โลหะจะมีความแข็งแรง ทนทาน นำไฟฟ้าแล้วก็นำความร้อนด้วยนะคะ ในส่วนของโลหะ ไม้มีความแข็งแรง ไม่ยืดหยุ่น เผาไหม้ได้ และจะผุเมื่อถูกน้ำนะคะ เอาไม้ไปแช่ในน้ำหรือโดนน้ำมากๆ ก็จะผุนะ ผุพังได้ง่ายนะคะ ยาง ยางมีความเหนียว มีความยืดหยุ่น ไม่ดูดซับน้ำนะคะ โอเค แก้ว แก้วมีความแข็งแต่ว่าเปราะแตกง่ายนะคะ ไม่ดูดซับน้ำนะคะ ทีนี้สมบัติที่นักเรียนที่จะต้องเรียนรู้นะคะในวันนี้ก็คือการดูดซับน้ำของวัสดุนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมว่ามีวัสดุอะไรบ้างนะคะที่ดูดซับน้ำได้วัสดุอะไรบ้างคะ มีวัสดุที่ดูดซับน้ำได้ก็คือผ้านะคะคือกระดาษแล้วก็ฟองน้ำนั่นเองนะคะ นะคะอย่างผ้าดูดซับน้ำได้ใช่ไหมลูกกระดาษก็ดูดซับน้ำได้นะคะ แล้วก็ฟองน้ำดูดซับน้ำได้เช่นกัน นะคะ ส่วนวัสดุที่ไม่สามารถดูดซับน้ำได้นะคะก็อย่างเช่นอะไรคะโลหะนะคะโลหะไม่ดูดซับน้ำนะคะพลาสติกไม่ดูดซับน้ำนะคะยางไม่ดูดซับน้ำนะคะ แล้วก็แก้วนะคะไม่ดูดซับน้ำนะคะ ทีนี้ในการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะเรานำมาใช้ประโยชน์อย่างไรนะวัสดุอะไรที่ใช้ในการดูดซับน้ำเรานำมาใช้ประโยชน์ยังไงคะ อย่างเช่นผ้าเรามาทำเป็นอะไรคะผ้าเช็ดตัวนะคะเวลาเราอาบน้ำเสร็จเราก็ต้องใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ด พวกหยดน้ำต่างๆใช่ไหมคะ ผ้าเช็ดพื้นนะคะเวลาเราถูบ้านนะคะแล้วก็พรมเช็ดเท้าอันนี้ก็คือประโยชน์นะคะของการดูดซับน้ำของผ้านั่นเองนะคะ กระดาษเอามาใช้ทำอะไรลูกกระดาษก็คือเอามาทำทิชชู่กระดาษชำระต่างๆนั่นเองนะคะฟองน้ำเอามาใช้ทำอะไรคะใช้อาบน้ำใช้ล้างจานนะคะโอเค นะคะทีนี้เรามาดูสมบัติการผสมกันของวัสดุบ้างนะวัสดุบางอย่างนะคะจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อต้องเอาสมบัติของวัสดุแต่ละตัวมารวมกันมันถึงจะใช้ประโยชน์ตามที่เราต้องการได้นะคะการนำวัสดุมาผสมกันก็คือการนำวัสดุตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปนะคะมาผสมเข้าด้วยกันทำให้วัสดุนั้นนะมีคุณสมบัติที่เหมาะสมแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ตามจุดประสงค์ที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นการนำวัสดุมาผสมกันแล้วมาก่อสร้างบ้านนะคะด้วยปูนนะคะ จะใช้แค่อิฐก่อๆขึ้นไปไม่ได้ก็ต้องมีปูนซีเมนต์มีทรายมีน้ำมีหินนะคะรวมกันแล้วกลายเป็นปูนตรงนี้เอามาก่ออิฐนะคะทำให้บ้านเราแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูการเลือกใช้วัสดุกันบ้างนะคะสำหรับการเลือกใช้วัสดุนะคะ ก็ต้องพิจารณาว่าคุณสมบัติของวัสดุนั้นมันเหมาะสมกับการที่เราจะนำมาใช้งานหรือตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่นะคะตัวอย่างอย่างเช่น เราจะ ทำอาหารประกอบอาหารนะคะโดยใช้กระทะตัวกระทะที่ต้องโดนความร้อนเราก็ต้องใช้อะไรคะใช้โลหะหรือบางทีอาจจะเป็นแก้วก็ได้นะคะแต่ว่าโลหะจะนำความร้อนได้ดีกว่านะคะเราก็ใช้โลหะนะคะในการทำเป็นตัวกระทะนะคะเพื่อที่อาหารจะได้สุกนะคะส่วนตรงด้ามจับนะตรงด้ามจับเราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นพลาสติกหรือเปลี่ยนมาเป็นไม้นะคะเพื่อเวลาเราจับนะหรือถือจะได้ ความร้อนจะได้ไม่มาโดนที่มือของเรานะคะ ต่อไปนะคะ การนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่นะคะวัสดุที่ใช้ไปแล้วเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ประโยชน์นะคะก็คือ การที่นำวัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่นะคะอย่างแรกเลยก็คือช่วยลดปริมาณขยะนะคะอย่างที่2ก็คือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะเอามาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆอย่างที่3นะคะก็คือช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะอย่างที่4มาดูต่ออย่างที่4นะคะช่วยลดปริมาณการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะคะเพราะว่าเราใช้ของเดิมนะคะเราก็ไม่ต้องไปเอาสิ่งใหม่มาใช้ อีกนะคะ ช่วยเพิ่มคุณค่าหรือมูลค่าให้แก่วัสดุหรือขยะต่างๆนะคะอย่างเช่นของที่ทิ้งไปแล้วแล้วเราเห็นคุณค่าเรามาแปรรูปเอามาประดิษฐ์เอามา DIY ของใหม่นะคะให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเป็นรายได้ก็มีนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือช่วยลดการเกิดมลพิษต่างๆนะคะอย่างเช่นมลพิษทางอากาศมลพิษทางน้ำเป็นต้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาของเราก็จะจบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีใบงานไม่ใช่ใบงานเป็นแบบฝึกออนไลน์นะคะคุณครูจะส่งลิงก์ไปให้นะคะส่งลิงก์ไปให้แล้วก็ให้เด็กเข้าไปทำนะคะถ้าอ่านยังไม่คล่องอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยด้วยก็ได้นะคะในนี้จะมีทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะคะเป็นเกมนะคะเด็กๆกดเข้าไปแล้วก็ไปตอบคำถามเล่นเกมนะคะเสร็จแล้วพอถึงหน้าจอสุดท้ายให้ผู้ปกครองแคปหน้าจอนะแคปหน้าจอที่มีคะแนนนะคะเหมือนตัวอย่างตรงนี้เห็นไหมคะแล้วก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลแล้วก็ชั้นมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ส่งให้คุณครูนะคะจะส่งโดยตรงก็ได้ทาง Open Chat นะคะที่ครูจะส่งลิงก์ให้แล้วหรือไม่ก็ ส่งผ่านทางครูประจำชั้นก็ได้นะคะอันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ก็จบเรื่องของวัสดุนะคะคุณสมบัติของวัสดุเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ